แทบจะกระโดดกิ้งเลย กุชชี่ หนูเข้าบ้านหนูนี่นี่นี่เข้านี่ อันนี้นี่นี่นี่ มานี่ เข้านี่กระโดดกระโดดกระโดดไป นี่ <laughs> ดูอ้วนดิ ดูอ้วนดิ น่ารักจัง <laughs> อ่ะ ฮะ ชอบเหรอ อู้ อู้ น่ะ ฮะ เป็นไร